สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงกระแสนะคะของอีกหนึ่งรายการอย่างรายการ Queendom นั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับรายการ Queendom เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่ประสบความสำเร็จมากๆในซีซั่นที่1นะคะ ก็มีหลายๆวงเลยนะคะที่เข้าร่วมแล้วก็ได้รับกระแสแล้วก็ได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นเลย แล้วพอมีการประกาศถึงซีซั่นที่2เนี่ยนะคะของ Queendom ก็ทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะต่างให้ความสนใจ เพราะว่าด้วยความที่รูปแบบของรายการเนี่ยก็มีความน่าสนใจเป็นการรวบรวมเอาศิลปินที่แบบว่ากำลังอยู่ในกระแสมีเพลงฮิตติดชาร์ตเนี่ยมาเข้าร่วมแข่งขันกัน มาทำโชว์ต่างๆ แล้วก็เรียกได้ว่าแต่ละโชว์เนี่ยก็อลังการแล้วก็น่าประทับใจมากๆ ก็เลยทำให้รายการนี้เนี่ยนะคะกลายเป็นไวรัลแล้วก็เป็นที่พูดถึง แล้วพอมีการประกาศถึงซีซั่นที่2เนี่ยแฟนๆก็มีการลุ้นกันนะคะว่าจะมีวงไหนกันบ้างนะคะที่มาเข้าร่วมนั่นเองก็เลยทำให้เป็นอีกหนึ่งรายการนะคะที่กำลังเป็นที่พูดถึงในตอนนี้ แล้วอย่างล่าสุดนะคะที่ได้มีการประกาศนะคะถึงการเป็น MC นะคะของแทยอนแห่งวง Girl Generation นั่นเองที่จะมารับหน้าที่นะคะเป็น MC แห่งรายการ Queendom ในซีซั่นที่ 2 นี้แฟนๆนะคะก็เลยให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลย แล้ววันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาพูดถึงวงที่แฟนๆเนี่ยก็มีการคาดเดากันนะคะว่าพวกเธอเนี่ยจะมาเข้าร่วมแข่งขันในรายการ Queendom แม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะก็ยังไม่มีรายละเอียดหรือว่าได้รับการยืนยันใดๆ แต่ว่าก็เป็นเพียงวงที่แบบว่าแฟนๆเนี่ยได้มีการคาดการไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีข่าวลือเหมือนกันนะคะ เหมือนว่าทางเกาหลีเนี่ยก็จะได้มีการ spoil ออกมานะคะ ว่ามีวงไหนกันบ้าง ก็เหมือนว่าเป็นการ spoil ออกมาตามที่แฟนๆเนี่ยได้มีการคาดการไว้ อย่างที่เกาหลีเนี่ยนะคะ ก็ได้มีสื่อเนี่ยก็ออกมาบอกนะคะว่าน่าจะมีหนึ่งวงที่ดังมากที่ทุกคนเนี่ยรู้จักใน Gen 2 อันนี้คือมีการพูดถึงกันนะคะของแฟนๆเกาหลี แล้วก็มีการพูดถึงด้วยนะคะ ว่าจะมีอีกหนึ่งวงที่มาจากค่ายใหญ่แล้วก็ confirm แล้วด้วยในตอนนี้ รวมทั้งก็วงที่ 3 นะคะ จะเป็นวงใน Gen 2.5 อันนี้คือแฟนๆเนี่ยนะคะก็ได้มีการคาดกันไว้ หรือว่าจะเป็นวงจากเครือ CJ นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งวงเนี่ยเป็นวงที่แบบว่าเพิ่งไต่ชาร์ตขึ้นมาเลย แล้วก็ยังมีการพูดถึงด้วยนะคะสำหรับแฟนๆเกาหลีที่ได้มีการคาดการไว้ก็บอกว่าเหมือนว่า Queendom เนี่ยมีการติดต่อ rookie มาแรง แต่ว่าก็ได้รับการปฏิเสธไปนั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่แฟนๆเกาหลีเนี่ยก็ได้มีการคาดการไว้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาพูดถึง 6 วงนะคะที่แฟนๆเนี่ยมีการคาดการณ์นะคะว่าน่าจะเข้าร่วมใน Queendom ซีซั่นที่ 2 นั่นเองนะคะสำหรับวงแรกนะคะที่แฟนๆเนี่ยก็มองว่าน่าจะเข้าร่วมนั่นก็คือวงอูจูโซนยอนะคะหรือวง Cosmic Girl นั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่มากความสามารถนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆ แฟนๆเนี่ยก็มองว่าสาวๆเนี่ยน่าจะ เข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ เพราะว่าถ้าพวกเธอเข้าร่วมเนี่ยก็น่าจะทำให้กระแสวงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ด้วยความที่วงเนี่ยก็มีสไตล์ที่แตกต่างมากๆ อย่างที่เราเห็นกันไม่ว่าจะคอนเซปต์เพลงไหนๆเนี่ยนะคะสาวๆอูจูซอนยอนเนี่ยก็เอาอยู่ตลอดเลย แล้วก็สมาชิกแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่ามากความสามารถแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ แฟนๆเนี่ยนะคะ ก็เลยลุ้นกันนะคะ อยากให้พวกเธอเนี่ยเข้าร่วมนะคะ ส่วนอีกหนึ่งวงนะคะสำหรับ 4 Midnight นั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวงที่มาแรงจริงๆนะคะ ในตอนนี้ด้วยยอดขายอัลบั้มต่างๆเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่ประสบความสำเร็จมากๆ หลังจากที่ย้ายมาอยู่ในการดูแลของ Pledis Entertainment นั่นเองนะคะสำหรับ9สาวแห่ง 4 Midnight เนี่ยนะคะที่มาจากรายการ Survival อย่าง Idol School หลายๆคนเนี่ยก็มองว่าอยากให้พวกเธอเนี่ยนะคะมาเข้าร่วมแข่งขันมากๆ เพราะว่าดูเหมือนว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ยก็มากความสามารถ ทั้งในเรื่องของการร้องการเต้นแล้วก็เสน่ห์บนเวที ถ้ามาเข้าร่วมเนี่ยก็น่าจะทำให้รายการเนี่ยน่าสนใจมากขึ้น รวมทั้งก็จะทำให้กระแสของ 4 Midnight เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่แฟนๆก็ได้มีการพูดถึงกัน แล้วอีกหนึ่งวงนะคะที่ดูเหมือนว่ามีหลายๆเสียงเลยที่อยากให้พวกเธอเนี่ยเข้าร่วมนะคะสำหรับวง Luna นั่นเองนะคะสำหรับวง Luna เนี่ยก็เรียกได้ว่าแต่ละเพลงของพวกเธอเนี่ยนะคะก็เป็นเพลงที่แบบว่าฮิตติดหูแล้วก็เพลงดีมากๆ อันนี้คือสิ่งที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างให้ความสนใจมากๆนะคะสำหรับ Luna อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าพวกเธอเนี่ยเป็นวงที่สามารถตีตลาดอินเตอร์ได้ดีมากๆ แฟนๆก็เลยมองว่าถ้าพวกเธอเนี่ยนะคะมาเข้าร่วมแข่งขันใน Queendom 2 เนี่ยก็น่าจะทำให้กระแสในเกาหลีของพวกเธอเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เพราะว่ารายการ Queendom เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่กระแสดีมากๆในเกาหลี ถ้าสาวๆ Luna ได้มาแสดงความสามารถเนี่ยก็น่าจะทำให้เพิ่มกระแสในเกาหลีได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่แฟนๆเนี่ยนะคะได้มีการพูดถึงกัน แล้วอีกหนึ่งวงนะคะสำหรับวง Brave Girl นั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวงที่แฟนๆเนี่ยอยากให้มาเข้าร่วมมากๆนะคะ ด้วยความที่สมาชิกแต่ละคนเนี่ยนะคะก็มากความสามารถแล้วก็โดดเด่นมากๆ อย่าง Brave Girl เนี่ยก็เพิ่งเป็นวงที่ผ่านไวรัลมานะคะ ที่ถูกได้รับการพูดถึงมากๆในตอนนั้นทำให้กระแสของพวกเธอเนี่ยนะคะ เป็นที่พูดถึงมากๆ แฟนๆก็เลยลุ้นกันนะคะ ว่าอยากให้พวกเธอเนี่ยมาเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ แล้วอีกหนึ่งวงนะคะสำหรับวง ITZY นะคะจากค่าย JYP Entertainment นั่นเองสำหรับ ITZY เนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นวงที่โดดเด่นในเรื่องของ performance นั่นเอง ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่มากความสามารถ แฟนๆเนี่ยมองว่าพวกเธอเนี่ยน่าจะเป็นวงที่มาจากค่ายใหญ่ แล้วก็ได้รับการ confirm แล้ว อันนี้คือที่แฟนๆเนี่ยคาดเดากันนะคะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันหรือว่ารายละเอียดออกมา แฟนๆเนี่ยก็มองว่าถ้า ITZY เข้าร่วมเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวงที่ทำให้รายการเนี่ยน่าสนใจแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะคะ ยังไงก็จะต้องมารอลุ้นกันนะคะ ส่วนอีกหนึ่งวงนะคะที่แฟนๆเนี่ยก็เพิ่งมีการพูดถึงเลยว่าอยากให้พวกเธอเนี่ยเข้าร่วมหรือว่าก็มีการพูดถึงเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงถ้าพวกเธอเข้าร่วมนะคะสำหรับ9สาวจากวง Kep1er นะคะที่เพิ่งผ่านรายการ Survival อย่าง Girl Planet 999 มานะคะสำหรับ Kep1er เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นวงน้องใหม่ที่ถือได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็เป็นวงที่แบบว่าผ่านรายการ Survival มาแฟนๆเนี่ยนะคะก็มีการพูดถึงกันว่าก็อยากให้มาเข้าร่วมเหมือนกันเพราะว่าจะทำให้กระแสของวงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นหรือว่าแฟนๆบางส่วนเนี่ยก็มองว่าสาวๆเนี่ยเพิ่งผ่าน Survival มาก็ยังไม่อยากจะให้มาเข้าร่วมนั่นเองนะคะอันนี้คือความคิดเห็นของแฟนๆนะคะที่ได้มีการพูดถึงกันนั่นเองนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่แฟนๆเนี่ยก็มองว่าอยากให้สาวๆแต่ละวงเนี่ยมาเข้าร่วมแข่งขันในรายการ Queendom นั่นเองนะคะยังไงเราก็จะต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าจะมีวงไหนกันบ้างสำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะอยากให้สาวๆวงไหนเนี่ยมาเข้าร่วมนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ